สวัสดีครับ วันนี้ผมหนุ่มนะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว ฉากเขียวนะฮะ ผมสั่งใน Shopee นะฮะ ในราคา 548 บาทนะฮะ เดี๋ยวไม่รู้ข้างในจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยฮะ ก็ เนี่ยครับผมเอาไว้มาเป็น stream เกมนะฮะ เอาไว้ตัดฉากเขียวข้างหลังนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับ นี่ครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ แกะไงเลย นี่ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะฮะ เปิดเลยฮะ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับผม ฉากเขียว Steam เกมนะฮะ นี่ครับ ใครสนใจนะครับ ไปดูได้เลยนะครับใน Shopee ลดราคาอยู่เลยครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe และกดช่องผมเพื่อติดตามคลิปต่อไปนะฮะ ยังไงขอบคุณนะฮะที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับ